สวัสดีค่ะ ชื่อแพรวนภัสกรจันอุนะคะ เป็น makeup freelance นะคะ เมื่อก่อนเอ่อเมื่อก่อนแพรจะทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของสถาบันความงามอะนะคะ อะไรที่ทำให้แพรวสนใจที่ว่าอยากมาเรียน makeup อะนะคะ ตอนแรกตัวของแพรวเนี่ยสนใจด้านการเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพนะคะ คือแพรวแต่งหน้าแต่งได้แต่ว่ามันจะเป็นแต่งหน้าเดียวมากกว่า ฉะนั้นก็เลยอยากจะรู้ว่าเออถ้าเราแต่งสวยกว่านี้มันจะเป็นยังไง คือมันเห็นใน YouTube น่ะมันไม่สามารถ follow ได้นะคะ ทีนี้แพรวก็เลย search ในอินเทอร์เน็ตดูว่าสถาบันไหนหรือว่าโรงเรียนไหนที่เขาสอนแต่งหน้า ทีนี้พอมา search เจอ Makeup Arts and Technique School น่ะนะคะ รู้สึกว่าประทับใจตั้งแต่ชื่อแล้วรู้สึกว่ามันโดนนะคะ แล้วก็ search เข้าไปดูข้างในมันจะมีออกแนวรันเวย์ศิลปะต่างๆ ซึ่งแพรวรู้สึกว่าแพรวจะชอบด้านรันเวย์ชอบด้านแฟชั่น หรือที่มันมี costume อะไรเยอะๆ พวกนั้นอ่ะ เป็นคนชอบด้านแบบนั้นอยู่แล้วนะคะ ก็เลยติดต่อทางโรงเรียนมาค่ะ เริ่มตั้งแต่คอร์ส beauty แล้วก็มาต่อด้วย คือมีความรู้สึกว่าพอเราจะเรียนคอร์สเดียวอ่ะ เราก็กลายเป็นเรียนคอร์สที่สองไป คอร์สที่สามไป <laughs> นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือจากคอร์สหนึ่งนะคะ คอร์ส beauty มาต่อด้วยการแสดงคอร์สสอง แล้วก็ต่อด้วย effect special effect คอร์สสาม แล้วก็แพรก็เรียนคอร์สสี่ Advanced Special Effect เทคนิคขั้นสูงอะนะคะ ตอนนี้ก็มีความสนใจต่อ master ต่อเลยอะนะคะ คืออยากจบ master เพื่อจะไปเปิดสถาบันหรือเป็นอาจารย์อะนะคะค่ะ การเรียนการสอนที่นี่ perfect มากเลยค่ะ คืออาจารย์เนี่ยใส่ใจในการสอนดีมากค่ะ จริงๆค่ะ แล้วก็คุณครูที่นี่ก็จะมีคุณวุฒิที่มีความเป็นคุณครูสูงมาก ซึ่งหาจากที่ไหนไม่มีเลยค่ะ หัวใจของการเป็นอาจารย์ เป็นคุณครูที่สอนลูกศิษย์เนี่ย ที่นี่สุดยอดมาก แล้วก็บรรยากาศของการเรียนเนี่ยจะสนุกสนาน ที่นี่ที่นี่ไม่ได้เป็นแค่สถานสถานที่แต่งหน้าอะไรพวกนี้ แต่จะเป็นสอนทั้งบุคลิกภาพ แล้วก็การจัดการทุกๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกงาน เป็นพวกงานต่างๆ งานรันเวย์ งานประกวดที่เป็นระดับ high-end ในเมืองไทยนะคะ ของ Makeup Art and Technique School จะนำหน้าเลยค่ะ เรียนที่นี่นะคะ โรงเรียนจะพาเราออกงาน ไม่ว่าจะเป็นรันเวย์นะคะ เป็นงานประกวดต่างๆ จะทำให้ลูกศิษย์ที่ไม่ว่าจะมาใหม่ หรือว่าจะเป็นที่ลูกศิษย์เก่าอยู่แล้วเนี่ย มีโอกาสได้มีประสบการณ์ มีโอกาสได้เก็บ port มีโอกาสได้เรียนรู้ในการออกปฏิบัติงานจริง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะสำหรับนักเรียนที่เรียนที่นี่ ถ้าเกิดว่าไม่มีสิ่งนี้ ถ้าเราเรียนจบแล้วเราก็ไปใครไปมันอย่างเงี้ย มันบางทีมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร บางคนเขาอาจจะมีฝันมากกว่านั้น หรือเขาอาจจะอยาก ก้าวไปกว่านั้นอาจจะไปอยากไปเป็นหลาย ๆ อย่างที่เขาอยากเป็นอะนะคะ ทางด้านการเมคอัพที่เขาเรียนมา อย่างน้อยก็ช่วยสานฝันให้เขาไปสู่ตรงนั้นนะคะสำหรับนักเรียนที่เรียนจบไปแล้ว ถ้าสมมุติว่ารู้สึกว่ายังไม่แม่น หรือว่าอยากจะมาเก็บเทคนิคใหม่ๆอะนะคะ ทางโรงเรียนก็ยินดีให้เราเข้ามาเรียนซ้ำแล้วก็จนกว่าที่ว่าเราจะคล่องขึ้นหรือว่าเก่งขึ้นหรือว่าฝึกมือให้ดีขึ้นกว่าเดิมอะนะคะ ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เพราะว่าตัวแพรวเองก็กลับมาเรียนซ้ำ ตอนแรกที่เรียนคอร์สสองเนี่ย ก็ยังไม่ไม่เท่าไหร่ก็คือจบ แต่ก็คือถือว่าได้อีกระดับหนึ่ง แต่พอเรามาเรียนซ้ำเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่กลัวเลยค่ะ ไม่ว่างานไหนตอนนี้รู้สึกว่ามั่นใจตัวเองขึ้นมากๆเลยค่ะ ความรู้สึกของแพรวสำหรับคุณครูนะคะ คุณครูเป็นต้นแบบที่ดีมากๆ ในสิ่งที่แพรวอยากตามในวันหน้า ถ้าเกิดแพรวมีสถาบัน เป็นแม่พิมพ์เป็นต้นแบบ ที่แพรวประทับใจมากๆค่ะ อันนี้พูดจากใจจริงเลย แพรวเรียนรู้ทุกอย่างจากอาจารย์เคน จาก อาจารย์ทุกๆคนจากคุณครูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์ส beauty คอร์สสองคอร์สสามคือ เรียนรู้ให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามนะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องของเพื่อนๆ ที่นี่ train ดีมากเลยค่ะ ทุกคน จะพูดว่ายังไงดีอะ ทุกคนน่ารักมากค่ะ น่ารักเลย น่ารักทุกๆคนเลยนะคะแต่ไม่มีอะไรจะพูดเลยว่าเกี่ยวกับเพื่อน คือมันโอเคทุกอย่างเลยค่ะ มีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะ ประทับใจมากค่ะ ในการออกไปทำงานนอกสถานที่ตรงจุดนั้นน่ะไม่ใช่ปัญหาเลยผลตอบรับ การที่เราเป็นนักเรียนที่เนี่ยตอบรับได้ดีมากค่ะ ทุกคนประทับใจแล้วก็ ไม่มีคอมเมนต์อะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับโรงเรียนหรือกับนักเรียนที่นี่เลย ทุกคนประทับใจในผลงานนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนที่สนใจอยากเรียนแต่งหน้านะคะ หรือว่ากำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะเรียนดีไหมหรือว่าชอบด้านนี้ไหมแพรบอกได้เลยว่าบางทีการที่เราเรียนมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปถึงขั้นไหน แต่การเรียนแต่งหน้ามันเป็นเรื่องของบุคลิกภาพ มันคือความมั่นใจ เหมือนผู้หญิงเราเนี่ยถ้าเรามีความสวย คือเราอาจจะไม่สวยมาก คือเวลาเราเรียนเราจะมาแก้ไขจุดบกพร่องในตัวของเราของใบหน้าเรา คือคนเรามันไม่ได้ perfect อะค่ะ พอเราเรียนแล้วเรามีความมั่นใจไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานสังคมทุกอย่างทุกอย่างเชื่อมโยงด้วย บุคลิกภาพใช่ค่ะ